สบายดีเพื่นพี่น้องนะครับสุดสวยสุดเก๋ไปเลยบราเดียร์เสิ้อผ้ามาเบิ่งตลาดเสาเนาะตลาดเสาเมืองป่าสั้นตลาดใหม่เนาะตลาดใหม่เมืองป่าสั้นแทงบริข้อมใส่เนาะเดี๋ยวบ่าวเดิยร์พาื้อเบิ่งเครื่องตลาดเสาเนาะพี่น้องเนาะไ้กันเลยมึงมากับเจ๊แหล่เนาะเดินมาซื้อเจ๊แหล่เป็นเสื้อบักตอกพี่น้องเนาะ โลเท่าไรบอกต่อโล่หนึ่งสี่พันสองโลสี่พัน ไคนคนไอ้คนล่มมาแล้วลมมาแล้วนี่ ้ำหมอลงกองไปได้ในสองลังเนี่ยลมนองลาง่อย่งเท่านั้นแด่พักไปบ้าง่านั่นทันเท้าน่อ้ยนีน่นาข่าน้องคล้ายฝนต่อใหม่นะนี่ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว จะไปเบิ่งเฮ็ดปวกน้อปเบิ่งเฮ็ดปวกปลเค็งปลเค็ง บ้านเบิดกะมลมาจีนอ่ะสิบห้าดาดหนึ่งสิบห้าพันเหล่ากระมลหน่ยเด้อ สิภ้าผมเอพี่น้องมาเบิ้งเนาะบรรยากาศยามเสาตลาดแข้งบริข้อมใส่เนาะเป็นตลาดใหม่เนาะเป็นตลาดเสาเนาะก็บรนี้บรรยากาศตองฝากะคือเกือบลนฟิลจิตโต๊ะพี่น้องเนาะแด้เราเดียวสิผ้ายางเบิ้งบาดสีมีอีช่างเนาะยางเบิ้งช่างหนีพี่น้องเนาะห้อยจูบพี่น้อักบงอันเป็นมะงอเกินนะ เเป็นรถักท <Thor il> ุเรียนนะรถักทุเรียนรถักนาเรื่องเ่ไม่เท่าดิดูีวะขึ้นนมาใหม่พี่น้องเป็น้องลินจีจีแซเย็นพี่น้องไปร่นได้มา่เออออเ

ส่วนขายพักเนาะคล้ายพักขายแบบนี่นมอ่ะโอ้มาละมาละกินนุ่มวาถาเนาะเห็ดปวกมันเป็นเห็ดป่วง กระทุงเหรอมันมีอยู่หนึง่งแต่ว่ากระปุนมนันย่งอยู่แล้วมา่ามือนมันก็นนกนนนจกกน,นะนนี่หรอกแล้วมือตามกระปุนแต่ว่ากระทุงกระปุนเนาะบรรยากาศเป็นปลาคุงโอ้ปลาคุงซุกพี่เนาะ บรรยากาศทุก็ฝนจตโต้กันพี่น้องเรอบนี้นนอาจจะเป็นคิวรถตลาดเสาเนาะอันเป็นตึกกไม่เพิ่งกำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องแล้วก็เวสุภาพพี่เิงสโซนป่าเนาะกลายป่านี่น กบก็มีปลาก็มีแ้วพี่น้องเลยเป็นกบเก่งวะ

นี่โอ้บดได้เฮ็ดปวงนี่ท้ายดีไว้เจ้านี่

เสาเมืองปากสันเนาะแกบ,บุกรีคำสันบรรยากาศตอนเสาเนาะฝนกรสิต๊ะตมะยักวาอนกัฝนมาเลยพี่น้องฝนโต๊แล้วฝน,นมาแล้วฝน,น,นมาแล้ว ก็กำลังในีลางังกางขั้นลมเดยเนาพี่น้องเนาะฝนตกฝนตกแหละฝนไล่แหละ,ละจะเป็นคิวรถเะพี่น้องนะออเนาะ ตลาดเสาเมืองปากซัานบรรยากาศยามเสาเมื้อ้นฝนตกพอดีพี่น้องฝนตกพอดีม่นางตะดินตลาดนะ